ครับวันนี้ก็อยู่กับอาจารย์เมืองมือทองใส่ mix อนาล็อกครับของ เอ็น พี อี จี ที ห้าศูนย์ศูนย์สี่ครับแปด Channel นะครับผม
เขียว
นะครับอยู่กับชุดมินินะครับอยู่กับชุดมินิของอาจารย์เมืองมือทองนะครับตู้เทอร์โบนะครับตู้ที่ใช้วันนี้คือเทอร์โบ
อันใดกัน
หนึ่งใบนะครับ น่าจะเป็น ปากสิบแปดนิ้วนะครับผมไม่รู้ว่าข้างในเป็นยี่ห้ออะไร จานยี่ห้ออะไรครับผมข้างใน
ทำ
ดอกทำนะครับผม
ทำครับทำทำ
อ่าตู้
โดนัลด์ทรัมป์
ทำนะฮะ ทำฮะ
โดนัลด์ทรัมป์หมดเลยถ้ามันประธานาธิบดี
เอาไหมเอ๊ะไอ้ฮะ
เออ
ไอตู้เสียงกลางนี่น่าจะเป็นกิฟนะครับกิฟกิฟออเดอร์ไหนครับอาจารย์
ยิบเด้อไอ้นั่นหรอ
ฮะ
กิฟ
ครับผม
เอ่อกิฟอะไรนะครับกิฟ
ว่ามันกิบครับ อันนี้มัน
อ๋อเต็มลังครับวันนี้
เอสเอส
เต็มลัง
มิมครับผม
สองร้อย
อ๋อ เอส สองร้อยเอา เอส สองร้อยแล้วกัน
สองร้อยเอส เอสสอง
นะครับผม เอส สองร้อย ดอก เอส สองร้อยนะครับ
พี่พี่
เสียงกลางแล้วก็
พี่
พี เอส สองร้อยแล้วก็เสียงแหลมตองแปด นะครับตองแปดครับผม เดี๋ยวมาฟังเสียงกันดูครับชุดมินิของอาจารย์เมืองมือทอง
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
สนใจติดต่องานที่เบอร์โทร
เป็นโค้ชสูบเลยได้ตัวนี้ไหม
เบอร์โทรอะไรครับอาจารย์ผม
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
หกแปดหก
หกแปดหก
เอาว่านผิดพลาดผิดพลาดทั้งเทคนิคอยู่มัน
หกหนึ่งศูนย์หนึ่ง
หกหนึ่งศูนย์หก
ศูนย์หนึ่ง
เอ้ยหกหนึ่งศูนย์หนึ่ง
ผู้ชายกับเมา
ไม่ได้เมาครับผมแค่หูไม่ดีเฉยๆ
ไม่เมาแต่ไม่เหมือนเดิม
ครับผมเดี๋ยวลองมาฟังเสียงกันครับสักครู่
จะดังไหมครับ
อาจารย์เมืองกำลัง set up ระบบอยู่นะครับ ติดตามได้ที่ YouTube ครับผม
อ๋อบักเกตบ่มีไหน
อีสานเอนเตอร์เทนนะครับผมแล้วก็ติดตามที่แฟนเพจอีสานนะครับผมในช่องของ Facebook นะครับ
อีสานชาแนล
จะได้รู้บรรยากาศอีสานบ้านเฮา นะครับอาหารการกินชีวิตบ้านๆนะครับอยู่ที่แฟนเพจอีสานนะครับอยู่ที่ตำบลสวนจิกอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม
สวนจิก
เอ้ยลิ้นเลย
พี่นี่นี่นี่
เรียดีครับ
อยู่เฮียนมีปรูดิ ปรูกับมีดิปรูนะ
ฟังเสียงของ
อีสานนอก กินนี่ครับ
สำนักงานเมืองมือทองครับ
นะฮะ
โปรไฟล์โปรไฟล์เขาต้องสั่งโปรไฟล์ครับ
หัวใจกำลังสักครู่ครับสักครู่เด้อ
ไอ้ไอ้
มาแล้วมาแล้ว
ตัวนี้กินได้ปะกินได้ปะเนี่ย
เลวตากับลีลาวดีครับผม
คอยว่าสิตำบักหุ่งก็ได้ มันบ่มีคนตำบักหุ่งแหมแหมก็เลยเก็บไว้แหม ไอ้เสีย นะ เอ้ย มันบ่มีคนตำบักหุ่งแหมเย่ตำบ่เนี่ย แหมบักนัดบักนัด ตำแก้มแหมตำแก้มตำแก้ม ตัดผักของตัดของหูเนี่ย
เออโทเงินแล้ว
กับตู้เทอร์โบครับแล้วก็เสียงกลาง เอส สองร้อยแล้วก็ เสียงแหลมตองแปดครับผม
อีนี้
ลีลาวดี
เออเนี่ย น่ะเส้นว่าเลย
อายซ้ำใด
กันละเนาะคันน้องบ่ คงบ่กล้าเว้า
เจ้าคนชั้นสูงเปรียบดังนกยุงอายมันนกเจ้า
สู้สาเรวตาอย่าเว้าแฟนชนหนึ่งเฮาเฮาคนคือกัน
ฉันเบาจังสันจะให้ยืนยันให้บ่นอนา
ให้ลีลาวดีเฮ็ดหยังเว้ามาอยากฟังสิเฮ็ดให้ผ่าน
หอมแก้มอายได้บ่
เฮ้ยกะอายคนเนาะไผสิกล้าปานนั้น
เห็นบ่ละเจ้าบ่หากันแค่อายให้หอมยังบ่เฮ็ดให้
น้องสิหอมก็ได้ แต่อายห้ามหอมผู้อื่น
อายสิหอมข้ามวันข้ามคืน
เดี๋ยวแม่น้องเตือนสิเป็นเรื่องใหญ่
อายคนต่ำต้อยได้หักกับเจ้าบ่ยานความตา
จังแม่นเพิ่นปากหวานเป็นไห้น้องก็หักอายยอมตายนำพี
ย อายหักเจ้าอีหลีลีลาวดีอายเว้าจากใจ
ยังนะบ่ชัดเว้าไหม เรวัตหักไผเว้าไหมเดี๋ยวนี้
ตั้งใจฟังเด้ออายหักผู้สาวชื่อลีลาวดี
ยับเข้ามามีแนวบอกพี่ผู้เบาลีลาวดี ชื่อเรวตา
รอสักครู่เด้อ กอดครั้งสุดท้ายรอสักครู่นะครับ
น้องสิหอมก็ได้ แต่อายห้ามหอมผู้อื่น
อายสิหอมข้ามวันข้ามคืน
เดี๋ยวแม่น้องตื่นสิเป็นเรื่องใหญ่
อายคนต่ำต้อยได้หักกับเจ้าบ่ยานความตา
จังแม่นเพิ่นปากหวานเป็นไห้น้องก็หักอายยอมตายนำพี่
ย อายหักเจ้าอีหลีลีลาวดีอายเว้าจากใจ
ยังนะบ่ชัดเว้าไหม เรวัตหักไผเว้าไหมเดี๋ยวนี้
ตั้งใจฟังเด้ออายหักผู้สาวชื่อลีลาวดี
ยับเข้ามามีแนวบอกพี่ผู้เบาลีลาวดี ชื่อเร วตา
แม่นบ่เนาะ เว้าอีหลีได้แหม
คันคันแยกอีกอะได้อีก อันนี้มันมันมันดังลุก